ฝึกเขียนพู่กันจีน นักเรียนเรียนเรื่องระดับขีดมาแล้วใช่ไหมตอนมสอง
ค่ะ
จำได้ไหม
ได้ค่ะ
จำไม่ได้ดูบนกระดานครูเขียนไว้ให้แล้ว
หันหัวกับ
วันนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนคำว่าวอไอฮันยีวอไอฮันยีแปลว่าอะไรคะ
ฉันรักภาษาจีน
ฉันรักภาษาจีน
อ่ะวิธีการจับพู่กันดูนะ นิ้วชี้เราจะใช้สามนิ้วก็คือนิ้วชี้ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้ง เวลาจับห้ามให้เลยข้อแรกของทุกนิ้ว อ่ะแล้วสองนิ้วนี้ก็อย่างนี้ เราต้องจับแบบนี้ เราจะไม่จับเหมือนดินสอนะ จับแบบนี้ อ่ะลองจับได้ไหม
นิ้วสั้นอ่ะ
อืมได้ เวลาเขียนให้จับนี้เพราะว่าเราจะเราจะใช้สามนิ้วนี้ในการประคองพู่กัน
นิ้วสั้น ปอกปอก
อ่ะวิธีการเขียนดู เราจะเริ่มเขียนเตียนก่อน อ่ะ สมมติ อ่ะ บนกระดานใช่ไหม เตียนอันแรก เราเขียนนี้ ลากลงมาทำให้หัวกลม อันนี้คือเตียนฝึกเขียนไปเรื่อยๆ เหิง เหิงเราจะไม่เขียนแบบนี้นะ ถ้าแบบนี้คือผิดนะคะ เราจะเขียน
หุ่น
อันนี้คือเหิง อ่า แล้วถ้าเราจะเขียนเป็นคำบอกอ้ายฮั่นยี่เดี๋ยวครูเขียนให้ดู วอ
อ่า
อ้าย
อันยี
ประมาณนี้ พอได้ไหมคะ
ได้
อ่า ถ้านักเรียนยังไม่ได้นักเรียนฝึกเขียนลำดับเส้นก่อนว่าจะต้องหัวไหนหัวบาง เราไม่ได้เขียนเหมือนปากกา เราต้องมีหัวหนาหัวบางแบบนี้ แล้วก็เขียนเป็นคำแบบนี้ นักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาในแชทกลุ่ม โอเคไหมคะ โอเคนะ
ค่ะ
อ่า โอเค อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เปลี่ยน
อ่า เปลี่ยนแล้วนี่ล่ะ
เหิง
หึง
อืม
หึง
ถ้าเส้นตั้งก็ชูเพียหน้าเราเรียนกันแล้วใช่ไหม อ่า เราต้องฝึกเขียนพู่กัน โอเคนะคะ
ค่ะ
อ่า โอเค
ออกรายการอะที่หมาแบบถอดเสื้อเลยอะแต่เป็นพร้อมแบบ
ยังจดจ่อกับวออยู่เลย
เปิ้ลใครเนี่ย
อืม
ไม่รู้ณัฐวุฒิอะ
ฝึกเขียน
ผู้ชายด้วย
อ่าลองเขียนใหม่สิ
อันนี้ไม่มีเขียนแน่เลยนี่ได้เว้ยเมย์
คนโทรสิ
จับยังไง
มันควรเป็นง่อย
หนูได้แค่ล้านห้าเองอะตังค์มันมีน้อยอะใช่ไหม เออ เอ้าสปินหมด
มันต้องปาดลงอย่างนี้สิหนูไปปาดขึ้นอย่างนี้ทำไมล่ะ
อุ้ย
เอาใหม่
มึงได้ตังค์หกล้าน ไปสร้างบ้านก่อนจ้าก่อนที่จะโดน
อืม ประมาณนี้แหละ ก็เขียน
ดูง่อยๆไงไม่รู้อะตรงเนี้ย
มึงไม่เขียนแถวบน
เออว่ะ กูเขียนตั้งลงมา
เออไม่ใช่เขียนอันนี้ลงมาอย่างนี้ไง
อุ้ยโทษ
แล้วค่อยเขียนอันนี้ขึ้นบน
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมคะ